รวมทุกข่าวการซื้อขายนักเตะหน้าหนาว 2026 ต้องที่นี่คนคอบอล ตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาว 2026 เจ้าป่าวางแผนดึงการเนอร์ศิษย์เก่าคืนถิ่นหวังเสริมแกร่งแดนกลางมกราคมนี้ นอตติงแฮมฟอเรสต์กำลังเร่งสำรวจตัวเลือกในตำแหน่งกองกลางเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับขุมกำลังในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ตามการรายงานข่าวจากเดลี่เมลสื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีชื่อของเจมส์ การ์เนอร์มิดฟิลด์จากเอเวอร์ตันได้ก้าวขึ้นมาเป็นเป้าหมายสำคัญที่สโมสรกำลังพิจารณาในขณะที่แจ็คฮินเชอร์วูดดาวรุ่งของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนก็มีชื่ออยู่ในลิสต์ที่ฟอเรสต์ให้ความสนใจเช่นเดียวกันโดยการ์เนอร์เคยมีความทรงจำที่ยอดเยี่ยมในทีมซิตี้กราวเขาเคยย้ายมาเล่นแบบยืมตัวถึง2ฤดูกาลในสมัยที่ยังเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฐานี้กองกลางในวัย 24 ปีรายนี้เคยเป็นขุนพลคนสำคัญของทีมชุดที่คว้าตั๋วเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จผ่านการแข่งขันรอบเพลย์ออฟเมื่อปี 2022 แมนยูเตรียมรับข้อเสนอก้อนโตขายอูกาเต้หลังอโมริมตัดสินใจอนาคตแล้ว ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังวางแผนที่จะเปิดรับข้อเสนอสำหรับมานูเอล อูกาเต้ในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้และพร้อมจะปล่อยตัวเขาออกจากทีมหากได้รับราคาที่เหมาะสมข้อมูลนี้ได้รับการเปิดเผยจากมิก บราวน์อดีตหัวหน้าแมวมองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเคยทำงานในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดยาวนานกว่า1ทศวรรษในยุคที่สโมสรประสบความสำเร็จสูงสุดโดยเขาได้กล่าวกับฟุตบอลอินไซเดอร์แบบ exclusive ว่ากองกลางวัย 24 ปีรายนี้ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมระยะยาวของรูเบน อาโมริมโดยผลงานของอูกาเต้กับทัพปีศาจแดงเริ่มตกลงไปอย่างเห็นได้ชัดในฤดูกาลนี้จนทำให้เขาเสียตำแหน่งตัวจริงในแดนกลางให้กับกาเซมิโร่โดยซีซั่นนี้เขาได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียงแค่ 3 นัดเท่านั้นในขณะเดียวกันฟุตบอลอินไซเดอร์ได้เคยเปิดเผยข่าวไปเมื่อเดือนตุลาคมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความต้องการอย่างมากที่จะสัญญากับกองกลางคนใหม่และการย้ายออกไปของอูกาเต้จะช่วยเปิดทางให้กับการดึงแข้งใหม่เข้ามาสู่ทีมด้านบราวน์ผู้ซึ่งมีประสบการณ์อย่างโชกโชนในการสรรหานักเตะระดับท็อปและเคยทำงานให้กับสโมสรดังอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ แอสตันวิลล่า และเวสต์แฮมยูไนเต็ดยืนยันอย่างหนักแน่นว่าทัพปีศาจแดงจะเปิดกว้างสำหรับทุกข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาเพื่อขอซื้ออูกาเต้ในขณะที่พวกเขากำลังมองหาการผ่าตัดยกเครื่องแดนกลางครั้งใหม่ วงในเผยสเปอร์สอบปล่อยเบรแนนจอห์นสันพ้นทีมตั้งค่าตัวแล้วท่ามกลางข่าวลือหนักกับพาเลส แหล่งข่าววงในจากท็อตแนมฮอสเปอร์เชื่อว่าทีมเริ่มมีแนวโน้มจะขายทำกำไรโดยการปล่อยตัวเบรแนนจอห์นสันออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ท่ามกลางความสนใจอย่างหนักจาก3สโมสรที่ต้องการคว้าปีกวัย 24 ปีรายนี้ไปร่วมทัพในขณะที่โทมัสแฟรงก์กุนซือของทีมกำลังเล็งเป้าหมายเสริมทัพเพื่อเข้ามาแทนที่ถึง2รายจอห์นสันย้ายจากนอตติงแฮมฟอเรสต์สโมสรในวัยเด็กมาร่วมทัพไก่เดือยทองเมื่อกันยายนปี 2023 ด้วยค่าตัวรวมสูงถึง 47.5 ล้านปอนด์หรือราว 54.3 ล้านยูโรแม้เจ้าตัวทำผลงานยิงไปแล้ว 27 ประตูพร้อมกับทำไปอีก 18 แอสซิสต์จากการลงสนาม 104 นัดรวมถึงเป็นผู้ยิงประตูชัยในนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและช่วยให้ทีมยุติการรอคอยคว้าถ้วยแชมป์อันยาวนานถึง 17 ปีลงได้แต่ทว่าเจ้าตัวกลับไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้อย่างถาวรและฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอของเขายังคงสร้างความหงุดหงิดให้กับทั้งแฟนบอลและโทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมอยู่เสมอจากสถานการณ์ดังกล่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเริ่มมีข้อสงสัยเกิดขึ้นเกี่ยวกับอนาคตของดาวเตะทีมชาติเวลส์รายนี้และสเปอร์ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญในช่วงจบฤดูกาลว่าจะขยายสัญญาหรือปล่อยตัวเขาออกไปแม้สัญญาของเขาจะยาวไปจนถึงปี 2028 แต่สเปอร์คาดการไว้แล้วว่าจะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขาในช่วงซัมเมอร์หน้าโดยมีแรงจูงใจที่จะเลือกขายเขาออกจากทีมด้วยเหตุนี้เชื่อว่าจุดยืนของสเปอร์ที่มีต่อจอห์นสันกำลังถูกทดสอบในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้โดยมีรายงานว่าคริสตัลพาเลสเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่มีความเป็นไปได้นอกจากนี้แหล่งข่าวยังแย้มว่ามีอีก2สโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ได้ทำการติดต่อเข้ามาอย่างไม่เป็นทางการถึงดีลนี้แล้วเช่นเดียวกันณเวลานี้เชื่อกันว่าท็อตแนมตั้งค่าตัวเขาไว้ที่ราว 50 ล้านปอนด์หรือประมาณ 57 ล้านยูโรอย่างไรก็ตามแหล่งข่าวยอมรับว่าสโมสรอาจยอมขายเขาในราคาที่ต่ำกว่าตัวเลขดังกล่าวเล็กน้อยหากเงื่อนไขค่าตัวมีความเหมาะสมและข้อเสนอที่ทำให้สเปอร์ได้รับเงินต้นทุนคืนจากการซื้อตัวเขามาในครั้งแรก เหนือหอมแมนซิตี้เจอศึกหนักรุมแย่งตัวแดเนียลมูนยอสพาเลสยันไม่ขายมกราคมนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังเผชิญกับการแข่งขันที่ดุเดือดในการคว้าตัวดานิเอลมูนยอสและคว้าตัวเก่งของคริสตัลพาเลสหลังจากที่เชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างกำลังจับตามองพัฒนาการของนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันสองสโมสรยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกต่างต้องการเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับและกองหลังจากทัพปราสาทเรือนแก้วรายนี้ถือเป็นผู้เล่นที่ตอบโจทย์อย่างมากโดยเฉพาะความสามารถในการเติมเกมรุกจากริมเส้นอันดุดันขณะเดียวกันลิเวอร์พูลก็ได้ตบเท้า เข้ามาร่วมวงแย่งลายเซ็นเช่นเดียวกัน โดยทัพหงแดงมองว่ามูนยอสเป็นตัวเลือกในแนวรับที่สารพัดประโยชน์ ซึ่งจะเข้ามาเพิ่มความลึกให้กับขุมกำลัง และสร้างการแข่งขันแย่งตำแหน่งกับเชเรมี่ฟริมปงแข่งป้ายแดงที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ถึงแม้จะได้รับความสนใจอย่างท่วมท้น แต่พาเลสประกาศจุดยืนชัดเจนว่ามูนยอสไม่ได้มีไว้ขายในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้สโมสรมองว่าเขาเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในระบบของโอลิเวอร์กลาสเนอร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่แผงหลังของทีมกำลังระส่ำระสายจากการย้ายออกไปของผู้เล่นและปัญหานักเตะบาดเจ็บสตีฟพาลิชประธานของพาเลสมั่นใจว่าจะสามารถรั้งดาวเตะรายนี้ไว้ได้จนถึงช่วงซัมเมอร์เป็นอย่างน้อยแม้แหล่งข่าววงในจะยอมรับว่าหากมีข้อเสนอก้อนโตเข้ามาในปี 2026 ก็อาจจะทดสอบความหนักแน่นของสโมสรได้เช่นเดียวกัน ปัจจุบันมูนยอสยังมีสัญญาระยะยาวถึงปี 2028 ทำให้พาเลสไม่มีความกดดันจำเป็นต้องรีบขาย แต่ความจริงหากมีข้อเสนอมูลค่ามหาศาลจากทีมระดับท็อปของยุโรปก็อาจทำให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปได้เร็วกว่าที่คาดการไว้ เซอร์ไพรส์ตลาดหน้าหนาวผีแดงเล็งสอยไทเลอร์อดัมส์มิดฟิลด์บอร์นมัธ 40 ล้านปอนด์ ชื่อของไทเลอร์อดัมส์ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงในฐานะเป้าหมายการเสริมทัพแดนกลางของทัพปีศาจแดงทั้งในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้หรือในช่วงซัมเมอร์หน้าโดยคาดว่าเขามีค่าตัวราว 40 ล้านปอนด์ถือเป็นตัวเลือกราคาที่ย่อมเยาวกว่าเป้าหมายรายอื่นๆอย่างคาร์ลอส บาเลบา เอลเลียต เอนเดอร์สันและอดัม บอร์ตันในฐานะกองกลางตัวรับหมายเลข 6 ฝีเท้าเยี่ยมผู้ทำสถิติตัดบอลได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้เป็นรองเพียงแค่มอยเซส ไกเซโดของเชลซีและรั้งอันดับที่ 7 ในสถิติการเข้าปะทะรวมทุกตำแหน่งอดัมส์ยังได้โชว์อีกมุมของฝีเท้าเมื่อเดือนที่แล้วด้วยการยิงประตูสุดสวยใส่ซันเดอร์แลนด์และในฐานะแกนหลักของทีมชาติสหรัฐอเมริกาอดัมส์กำลังมองไปถึงช่วงซัมเมอร์ครั้งสำคัญที่อเมริกาเหนือจะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกซึ่งทำให้มูลค่าและความสำคัญของเขาอาจเพิ่มขึ้นไปอีก หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม